ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ minerva tarot ค่ะ วันนี้เรามาทำ pick a card ในหัวข้อ ใจเราตรงกันไหมนะคะ มาเช็คเรตติ้งกันดูนะว่า คนที่คุณนะคะ แอบส่องแอบมอง แอบคิดแอบรู้สึกอะไรกับเขาคนนั้นอยู่ เขารู้สึกเหมือนกันกับคุณหรือเปล่านะคะ เป็นความรู้สึกใน moment ที่จะไปด้วยกันในอนาคตได้ไหมนะ หรือว่าเรามโนไปเองหรือเปล่านะกับคนคนนี้เนี่ย หรือบางทีนะคะ เขายังไม่รู้สึกอะไรหรือเปล่า หรือ เขาแอบคิดอะไรอยู่ในใจ ก็ลองมาส่องมาดูกันนะคะ ว่าสุดท้ายละใจเรานะคะจะตรงกันหรือเปล่าด้วยการเลือกกองไพ่นะคะ ทั้งหมดสี่กองนะ ตุ๊กตาสี่ตัว แล้วมาดูว่าตุ๊กตากองไหนตัวไหนนะคะ จะให้คำตอบกับคุณได้ชัดเจนมากที่สุดว่าใจของคุณกับเขาคนนั้นน่ะตรงกันหรือเปล่านะคะ อาจจะต้องเลื่อนหัวใจไปทางซ้ายนิดนึงหรือเปล่านะ มันจะได้ตรงกันอ่าแล้วก็สำหรับการดูดวงครั้งนี้นะคะ ก็เป็นดูดวงแบบ general reading ก็อาจจะไม่ได้ฟันธง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับทุกคนที่เข้ามา แต่ก็หวังว่านะคะจะเป็นประโยชน์นะในการ guideline อะไรนิดๆหน่อยๆนะว่าความรู้สึกของเขาคนนั้นนะคะมันตรงกันกับคุณหรือเปล่า เพราะงั้นก็อย่าซีเรียสมากจนเกินไปนะคะ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวก็ทักทายกันมานะคะที่ Facebook minerva Tarot ก็ยังเปิดรับนะคะ ดูดวงส่วนตัวกันอยู่สามารถจองเวลากันมาได้นะคะ แล้วก็นะคะเราจะไปดูคำตอบกันเลยเนาะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะ เราจะมีลิงก์ด้านล่างนะคะ ใส่เอาไว้ให้สำหรับตุ๊กตากองที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะว่าคุณเลือกกองไหนนะคะ ก็สามารถคลิกไปดูได้เลยนะคะ เพื่อความสะดวกนะ แล้วก็ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟังการติดตามนะคะ กด Like Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ คอมเมนต์นะคะ ที่ให้กำลังใจพูดคุยกันมานะคะ เอ่อ เป็นกำลังใจให้กับช่องมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูคำทำนายกันเลยนะ ว่าใจคุณกับเขาเนี่ยมันตรงกันหรือเปล่าไปดูเลยค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่หนึ่งนะคะ ในหัวข้อใจเราตรงกันไหมนะคะ อย่างแรกเราจะมาเช็คความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณก่อนนะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะ เขาคนนั้นนะคะยังรู้สึกนิ่งๆอยู่นะ ยังคงเอ่อไม่ค่อยชัดเจนนะคะ อารมณ์แบบอาจจะถูกใจแหละ อาจจะรู้สึกโอเคนะคะ ในช่วงที่แบบคุยกันหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็มีโมเมนต์ของความสนใจกัน แต่มันยังไม่เลยคำว่าเพื่อนนะคะ ยังคงมีความรู้สึกว่าตัวเขาเองอ่ะอาจจะมีอะไรบางอย่างนะคะ ที่ยังคงปิดใจเขาอยู่หรือว่าเขาอาจจะรู้สึกว่ายังมีคนที่เข้ามาในชีวิตเขามากกว่านี้นะ ยังมีคนที่ใช่กว่าคุณ หรือว่ายังมีใครที่เขารู้สึกสนใจมากกว่านะคะ ยังคงไม่เลือกนะ ยังคงแบบเหมือนรอรอรอคนที่ใช่รอใครบางคนอะไรประมาณนี้อยู่นะสำหรับคนคนนี้ ส่วนความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขานะคะ ก็เรียกได้ว่านะช่วงเวลาเนี้ยคุณเองนะคะก็เหมือนจะไม่ค่อยต่างกับเขาเท่าไหร่หรือเปล่านะไพ่ขึ้นมาคล้ายกันมากเลยอะแต่คุณเองนะคะเหมือนจะมีความรู้สึกชอบอยู่ลึกๆไกลๆมีความรู้สึกถึงความรักความสัมพันธ์ที่มันน่าจะไปต่อในอนาคตได้หรือเปล่านะมันมีโมเมนต์ความความหวังขึ้นมานะคะในความรู้สึกของคุณว่ามีการเริ่มต้นนะที่ถูกใจอะไรเล็กๆน้อยๆขึ้นมาแล้วกับคนคนนี้นะคะแต่ถึงอย่างนั้นคุณเองก็ยังไม่ได้มีความแบบเออชอบอะไรขนาดนั้นนะคะยังคงรู้สึกว่าเออมันอาจจะยังไม่ใช่ยังไงหรือเปล่านะหรือว่าเขาทำไมดูนิ่งๆเฉยๆจังเลยเออฉันก็ยังไม่อยากจะเข้าไปหาเขาก่อนก็เลยมีความเก๊กฟอร์มนะคะแล้วก็แอบดูแอบส่องกันไป แล้วก็อาจจะมีแบบมีการนะคะแบบเหมือนเข้าหาเข้าไปคุยเข้าไปทำความรู้จักกับเขาก่อนเหมือนกันนะน่าจะเป็นฝ่ายคุณเนี่ยแหละที่รู้สึกกับเขามากกว่าที่เขารู้สึกกับคุณหรือรู้สึกเหมือนกับว่าอยากจะเข้าหานะคะมีอารมณ์แบบอยากจะไปทำความรู้จักกับเขาก่อนอะไรประมาณนี้ก็ยังไม่ได้ถึงขั้นที่แบบชอบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่เหมือนมันเป็นความสัมพันธ์แบบเริ่มต้นเริ่มต้นอารมณ์แบบคุณกำลังมีความรู้สึกบางอย่างนะคะที่สนใจคนคนนี้อยู่อยากจะพูดอยากจะคุยอยากจะทำความรู้จักกับเขาให้มากขึ้นนะคะ ส่วนสถานการณ์ของคุณกับเขาในตอนนี้นะก็เรียกได้ว่านะมันมีแรงดึงดูดบางอย่างเอออะไรบางอย่างที่มันดึงดูดคุณกับเขาเข้ามาหากันนะคะถึงแม้ว่ามันจะดูเหมือนนิ่งๆเนาะในสถานการณ์ของเขาเนี่ย มันยังดูเหมือนเฉยๆไม่ค่อยได้ action อะไรมากมายแต่ว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันเหมือนกับมันมีมันมีเรื่องราวนะคะที่เป็นเสน่หามีความเป็น passion ต่อกันและกันมีความรู้สึกว่าอีกฝ่ายนั้นอาจจะเป็นคนที่ใช่อาจจะเป็นคนในแบบที่ชอบแบบที่ตามหานะคะก็ยังไม่ได้ถึงขั้นที่จะแบบตัดขาดอะไรกันไปขนาดนั้นเพียงแต่ว่าเออมันเหมือนกับมีอะไรบางอย่างที่เป็นแรงดึงดูดนะคะระหว่างคุณกับเขาทำให้มันลืมกันไม่ได้หรือบางทีก็ยังคิดถึงยังคงนึกถึงยังคงโหยหากันและกันอยู่นะคะยังตัดกันไม่ขาดนะ แล้วคำแนะนำไพ่อะค่ะเขาก็ขึ้นว่าเนี่ยยอมเปิดใจซะเถอะ เออรับความรู้สึกของตัวเองนะคะยอมรับความรู้สึกของตัวคุณเองซะว่าคุณนะคะก็มีความรักก็มีความรู้สึกได้เหมือนกันนะอนุญาตให้ตัวคุณเองนะคะได้มีโมเมนต์ความรู้สึกได้ยอมรับในความรู้สึกของตัวคุณเองรักษาคนที่คุณรู้สึกว่าคุณรู้สึกกับเขาหรือว่ารักษาคนรักนะคะที่มีโอกาสจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้นะคะเพราะงั้นเออบางทีนะคะขึ้นไพ่สี่เหรียญกันทั้งคู่เลยนะคุณกับเขาอาจจะมีความหลังฝังใจนะคะหรืออะไรบางอย่างที่มันทำให้ต่างคนน่ะต่างมีกำแพงนะคะกั้นกันในความรู้สึกบางทีคุณกับเขาอาจจะมีอะไรนะคะที่รู้สึกว่าเออจะต้องกั้นกันเอาไว้ระหว่างความรักความสัมพันธ์อย่าเกินเลยกันไปมากกว่านี้ถ้าเป็นพี่น้องก็ขอให้เป็นพี่น้องต่อไปขอให้ได้เป็นเพื่อนต่อไปอะไรอย่างนี้ดีกว่านะคะซึ่งไพ่แนะนำนะคะเขาก็บอกว่ากรุณาเปิดใจนะคะแล้วก็ ยอมรับนะคะเสียงในหัวใจของตัวเอง อนุญาตให้ตัวเองนั้นได้มีความรู้สึกนะคะ ได้เรียนรู้นะคะที่จะทำความเข้าใจความรู้สึกของตัวคุณเองก่อน แล้วก็รักษานะคะความสัมพันธ์นี้เอาไว้นะ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งถอดใจไป หรือว่าอย่าเพิ่งแบบบล็อกตัวเองจนเกินไป บางทีนะคะการสร้างโมเมนต์ความ ความแบบห่วงหาอาทร ความห่วงใย ความให้อีกฝ่ายนั้น รับรู้ถึงความรู้สึกถึงความที่คุณนั้นรู้สึกดีๆกับเขาอะค่ะ เหมือนให้ก่อนเนาะ เออ เราอาจจะต้องเป็นฝ่ายให้เขาก่อนเพื่อให้เขาได้รับรู้ว่าคุณรู้สึกยังไง หรือว่าคุณสนใจเขาอยู่นะคะ ให้ความสำคัญ ให้ความสนใจ ให้อะไรบางอย่างอะค่ะ ที่มันเป็นโอกาสในการที่จะได้สานสัมพันธ์กันต่อ ก็สำหรับคนกองนี้นะคะ ถ้าจะถามว่าใจตรงกันไหมเนี่ย มันก็มีความใกล้ๆเคียงๆนะ เพียงแต่ว่าเลเวลของคุณเนี่ยมันอาจจะเกินเขาไป step หนึ่งนะ เพราะว่าตัวเขาตอนนี้ยังมีความรู้สึกว่าคุณก็น่าสนใจ แต่เขาเองก็ยังไม่ได้คิดว่าจะเปิดใจหรือว่าจะอะไรยังไงต่อ เพราะว่ามันก็ยังดูเหมือนนิ่งๆกันอยู่อะ ยังดูเหมือนไม่มีอะไรในเรื่องราวเหล่านี้นะคะ เขาก็เลยแบบ เหมือนยังฟอร์มตัวเองไว้ก่อนนะ ยังไม่รู้สึกว่าจะต้อง action อะไร หรือว่ายังไม่ได้รู้สึกว่าคุณจะจะมีอะไรที่มันไปต่อกันได้หรือเปล่านะคะ ส่วนคุณเองตอนนี้เหมือนมันมี step หนึ่งของไพ่หนึ่งถ้วยนะที่ขึ้นมาบอกว่าเนี่ยเริ่มมีความรู้สึกดีละ เริ่มแอบส่องแอบมองละอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าใกล้เคียงแต่ยังไม่ถึงกับใจตรงกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็อาจจะประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะ ยังไงก็ขอให้นะคะ เป็นกำลังใจให้พยายามกันอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าไพ่คำแนะนำน่ะ มันก็ขึ้นมาอยู่แล้วนะคะ ว่าเออเนี่ยก็ถูกใจกันทั้งคู่แหละ แต่ว่าเออต้องเปิดใจก่อนสักคนนึงนะ เพราะว่าสี่เหรียญนี่มันขึ้นทั้งคู่เลยอะ ต่างฝ่ายต่างปิดใจนะคะ ต่างฝ่ายต่างมีอีโก้ไม่ยอมที่จะเปิดเผยความรู้สึกก่อน ไม่งั้นนะคะ มันก็จะนิ่งๆกันไปอย่างเงี้ย ก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ เพราะงั้นนะคะ ก็ลุ้นนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับผู้ที่เข้ามาฟังกองนี้นะคะ ก็ลุ้นให้ไปต่อนะคะ สำหรับความรักความสัมพันธ์ตรงนี้ แล้วก็ขอบคุณนะคะที่รับชมรับฟังกด Like Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ คอมเมนต์น่ารักน่ารักที่ให้กำลังใจกันมานะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่สองนะคะ ในหัวข้อใจเราตรงกันไหมนะคะ ก็มาเช็คดูนะว่าความรู้สึกของเขานะคะ ที่มีต่อคุณนั้นเป็นเช่นไรกันบ้างนะ สำหรับคนคนนั้นนะคะ เหมือนกับว่าตอนนี้เขาอาจจะกลัวคุณหรือเปล่านะคะ เออ มันมีความรู้สึกบางอย่างที่เขารู้สึกดราม่านะคะ ช่วงนี้ เขารู้สึกว่าคุณเองนะคะ ก็เป็นคนที่เหมือนกับจะสมบูรณ์แบบในแบบของคุณ แล้วเขาเองก็รู้สึกว่าคุณเองอ่ะก็น่าสนใจนะคะ เพียงแต่มันมีบางอย่างอ่ะที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะ มันมีอะไรบางอย่างที่คุณไปทำให้เขารู้สึกว่ามัน มันเป็นสิ่งที่รับไม่ได้หรือเปล่าคะ แล้วเขาเองก็รู้สึกเหนื่อยใจนะ เหมือนเขาว่าอยากจะจบ อยากจะ หยุดความรู้สึกที่มีกับคุณ เขารู้สึกกลัวหรือกังวลเรื่องราวอะไรบางอย่างอะค่ะ มันเหมือนกับเขาคิดเยอะนะ คิดมาก รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องราวที่น่าปวดหัว อะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกกลัวคุณน่ะ รู้สึกเหมือนความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย เขาอยากจะจบ อยากจะ delete มันออกไปอะค่ะ มันทำให้เขาคิดเยอะนะ เหมือนเครียดน่ะ อารมณ์แบบ อืม มโนอยู่คนเดียวหรือเปล่านะ แบบคิดเยอะมากๆเลยอะตอนเนี้ย เออ แล้วก็กังวลใจอยู่คนเดียวนะคะ เออ แล้วก็สำหรับความรู้สึกของคุณนะคะ ที่มีต่อเขานะ ก็เรียกได้ว่านะ บางทีคุณนะอาจจะเป็นฝ่ายเข้าหาเขานะคะ เป็นฝ่ายเข้าไปจีบเลยแหละ เออ เป็นฝ่ายนะคะ แสดงความรู้สึกที่มีต่อเขาก่อนนะ เอ่อ ช่วงเวลานี้คุณเองก็พยายามนะคะ จะปรับสมดุล จะ balance ความสัมพันธ์ จะดึงเขากลับมานะคะ ในความสัมพันธ์นะ เป็นฝ่ายให้ก่อน เป็นฝ่ายเริ่มต้นนะคะ แล้วก็บางทีนะคะ ความสัมพันธ์นี้เหมือนคุณเป็นฝ่าย action มากกว่า แล้วเขาเองก็พยายามจะหนีนะ พยายามจะหายไปจากชีวิตคุณนะคะ มันก็เลยเหมือนคุณเองอะเหนื่อยนะคะ เหนื่อยแล้วก็ค่อนข้างจะแบบพยายามอยู่คนเดียวอะในการรักษาสมดุลความสัมพันธ์ตรงนี้อะค่ะ แต่ในส่วนของความคิดเขาอะเหมือนเขาเปลี่ยนไปแล้วอะ เขา เขาไม่อยากจะรักษามันต่ออะ เขาไม่ไหวละ เขารู้สึกว่าเขาเครียดแล้วก็คิดเยอะแล้วก็กลัวสารพัดอย่างเลยอะ กลัวจนรู้สึกแบบโอ้ไม่ไหวแล้ว อยู่อย่างนี้ต่อไปไม่ไหวแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย ส่วนสถานการณ์นะคะ สถานการณ์ของคุณกับเขานะ มันก็อย่างที่บอกนั่นแหละ มีแต่ความอึดอัดใจ คนที่เป็นฝ่ายทนก็คือคุณเองนะคะ ก็อดทนซะเหลือเกินนะคะ สตรองมากเลยนะ พยายามยื้อยุดความสัมพันธ์ครั้งนี้อย่างที่สุดนะคะ พยายามอดทนกับเขาเหลือเกิน เออ แต่ว่ามันก็มีความรู้สึกนะคะ ที่มันอึดอัดใจเนาะ ด้วยความที่มันมีความคิดที่แตกต่างกัน มีความรู้สึกที่ไปกันคนละทางอะ มันเหมือนตอนนี้ค่ะ มัน มันอยู่ในช่วงเวลานะคะ ที่ เอ่อ มีปัญหาหรืออะไรบางอย่างที่มันกลับเข้ามาในชีวิตนะคะ เรื่องราวเดิมๆซ้ำๆ ปัญหาเก่าๆอะค่ะ ที่เคยเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ เรื่องราวที่มัน มันเป็นเรื่องเดิมๆที่เป็นปัญหานั่นแหละค่ะ ทำให้เขาคิดเยอะคิดมากฟุ้งซ่านคิดหนักนะคะ เออ คิดเยอะเลยแหละ อะไรอย่างเงี้ย แล้วสุดท้ายมันก็เหมือนกับเขาพยายามจะหนี พยายามจะปล่อย เพราะว่ามันเหมือนกับไปจี้ความรู้สึกของเขาเนาะ ให้มัน ให้มันแย่ลงกว่าเดิมอะ ส่วนในเรื่องของคำแนะนำไพ่ Oracle นะคะ เขาก็บอกว่าเนี่ยความสัมพันธ์นะคะ ขอให้เช็คให้ดีนะคะ เรื่องราวของ เอ่อ อะไรบางอย่างที่ดึงดูดคนแบบเดิมๆ คนเก่าๆเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ อ่า มันอาจจะเป็นตรงนี้ก็ได้นะคะ ที่เป็นปัญหาเก่าๆที่ว่าเนี่ย เหมือนกับเขารู้สึกได้อะค่ะว่ามันมีอะไรบางอย่างที่เหมือนคนเดิม หรือว่าปัญหาเดิมอีกแล้วที่มันวนกลับมาเรื่องเดิมๆ จนเขารู้สึกเหนื่อยใจเบื่อหน่ายอะค่ะ รู้สึกไม่อยากเจออะไรอย่างเงี้ยอีกแล้วอะ เออ มันไม่ไหวนะ อะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ว่าไพ่ Oracle ก็บอกนะคะว่าขอให้เปิดใจนะคะ กล้าที่จะ เอ่อ มีความรักความสัมพันธ์ กล้าที่จะท้าทายให้กับตัวเองที่จะก้าวพ้นอุปสรรคเดิมๆ เรื่องราวเก่าๆ ปัญหาเก่าๆนะคะ ที่ยังคงฝังใจยังคงไม่เคลียร์นะคะ เอ่อ มันไม่ใช่ช่วงเวลาที่คุณจะต้องรอคอยอะค่ะ แต่มันเป็นโอกาสที่คุณจะต้องสร้างด้วยตัวของคุณเองนะคะ สร้างโอกาสพิเศษ สร้างความเป็นไปได้ด้วยตัวของคุณเอง อย่าเอาแต่รอ เพราะว่าการรอคอยมัน มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่จะสร้างโอกาสให้กับเราได้เสมอไปเนาะ บางทีโอกาสเนี่ยมันสร้างได้ด้วยตัวเราเองค่ะ การที่เป็นคนให้ก่อน เป็นคนสร้างโอกาสในการสานสัมพันธ์ก่อน แล้วก็ต้องเยียวยาความรู้สึกเก่าๆเดิมๆอะค่ะของคุณกับเขาอะที่เคยมีในเรื่องราวของคนเก่าเนาะหรือว่าความสัมพันธ์เก่าๆหรือแม้แต่ปัญหาเก่าๆระหว่างคุณกับเขาก็ได้นะที่มันเคยเกิดขึ้นนะคะพวกเนี้ยจะต้องได้รับการรักษาก่อนนะถึงจะสามารถนะคะที่จะไปต่อกันได้ยังไงก็อาจจะต้องลองเช็คดูนะว่าเขามีปัญหากับคนเก่าแล้วเอามาซ้อนทับกันกับคุณหรือเปล่าหรือว่าเรื่องราวเดิมๆที่มันเคยเกิดขึ้นเนี่ยมันฝังใจเขาจนไม่สามารถที่จะเอ่อลบเลือนอะไรพวกนี้ได้แล้วอะค่ะก็ลองเช็คกันดูนะคะส่วนถามนะตามหัวข้อก็คือใจเราตรงกันไหมนะคะสำหรับตรงเนี้ยก็บอกได้เลยนะคะว่าตรงกันข้ามกันนะคะเพราะว่าความรู้สึกเขาเนี่ยเออไม่ไหวแล้วจริงๆนะคะคิดเยอะคิดมากนะคะอยากจะจบอยากจะเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์อยากจะออกจากเรื่องราวเดิมๆแล้วนะคะแต่คุณเองก็พยายามนะคะที่จะเริ่มต้นพยายามที่จะยื้อเอาไว้พยายามที่จะให้เขานะคะกลับมานะเพราะงั้นมันตรงกันข้ามกันมากๆเลยนะแต่ยังไงก็เอาใจช่วยคนกองนี้นะคะ ให้คุณสามารถผ่านด่านทดสอบในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ตรงนี้ไปให้ได้นะคะเป็นกำลังใจให้นะเอาใจช่วยแล้วก็อย่าท้อนะคะพยายามสร้างโอกาสนะคะในการที่จะให้ความรักความสัมพันธ์มันไปต่อเพื่อที่จะได้เรียนรู้ที่จะรู้ใจอีกฝ่ายว่าเขาติดอะไรแล้วต้องต้องแก้ในเรื่องของอะไรที่มันเป็นสิ่งที่เขาติดอยู่นะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะสำหรับการเข้ามารับชมรับฟังนะคะการกด Like Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์คอมเมนต์น่ารักน่ารักที่ให้กำลังใจกันมานะคะแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่สามนะคะในหัวข้อใจเราตรงกันไหมนะคะก็มาเช็คความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณก่อนเลยเนาะสำหรับคนคนนั้นนะคะช่วงเวลานี้เขาเองอ่ะอาจจะเพิ่งจบจากใครมานะคะหรือว่าอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าจะมีใครในชีวิตช่วงนี้นะเขาเองยังมีความสุขยังแฮปปี้กับการทำงานกับการเรียนนะคะยังใช้ชีวิตแบบเต็มที่กับชีวิตนะคะมีใครเข้ามาก็คุยมีใครสนใจนะคะก็เรียนรู้กันไปนะคะอาจจะเรียกได้ว่าความรู้สึกที่มีกับคุณนะคะมันเป็นเหมือนการแบบคุยคุยกันไปนะคะบางคนอาจจะเคยจบความรักความสัมพันธ์กันมาแล้วนะแล้วก็เหมือนกลับมาคุยกันใหม่แต่ว่าช่วงเวลาเนี้ยเขาเองนะคะยังไม่ได้มีความแบบชัดเจนนะคะยังไม่ได้ต้องการนะคะจะลงหลักปักฐานหรือว่า เออชัดเจนกับคุณแค่คนเดียวนะ เขายังมีความรู้สึกว่าเขายังต้องการความสุขความสนุกในชีวิตนะคะ ยังคุยๆกันไปอะไรแบบนั้นนะคะ ลองลองคุยดูนะ ส่วนความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขานะคะ ก็เรียกได้ว่าเนี่ยคุณเองนะคะเหนื่อยนะคะ เสียใจนะคะ ก็ฟุ้งซ่านกับเรื่องราวของเขาพอสมควรนะ คุณรู้สึกว่ามันมีหลายอย่างที่เขาอะไม่ไม่ได้ชัดเจนกับคุณนะ แล้วคุณก็เครียดนะ คุณรู้สึกกังวลใจอะ คุณกลัวอนาคต แล้วก็เสียใจกับอดีตของคนคนนี้นะคะ ที่มีอยู่ด้วยกันเนี่ย คุณเหมือนกับคุณนะ พร้อมจะตัดใจ พร้อมจะเปลี่ยนแล้ว อยากจะจบแล้วนะ พอกันทีอะไรแบบนี้นะคะ เออ ส่วนสถานการณ์ของคุณกับเขานะ ก็เรียกได้ว่ามันมีความขัดแย้งนะคะ มัน มันเป็นเรื่องราวที่เหมือนกับว่าอาจจะมีเขาเนี่ยแหละที่แบบก็มีตัวเลือกเยอะนะ หรือว่ายังไม่ได้แบบชัดเจนกับคุณนะคะ ยังมีคนนู้นคนนี้เข้ามาในความสัมพันธ์ ให้คุณต้องแข่งขัน ต้องรู้สึกว่าเออกำลังถูกริดรอนสิทธิที่ควรจะมีนะคะ เออ มันมีความกังวลนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องราวนะคะ อาจจะเป็นระยะทางที่ห่างกัน หรือว่าอาจจะเป็นนิสัยที่เขาอะไม่ค่อยจะแบบนิ่งๆอะ อารมณ์แบบกะล่อนนิดนึง หรือว่าอาจจะไปคุยกับคนนู้นคนนี้อยู่เรื่อยๆนะคะ ก็มันมีความรู้สึกเหมือนเอ่อเรื่องราวเก่าๆ ปัญหาเก่าๆ หรือว่าคนเก่าๆของเขาอะค่ะ มันย้อนกลับเข้ามาทำให้คุณรู้สึกกังวลใจ แล้วมันก็เหมือนกับว่าคนคนนี้มัน มันทำให้คุณน่ะมีความรู้สึกเครียดนะคะ ตรงนี้มากๆเลยนะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกวิตกกังวลกับเขาในเวลานี้ เสียใจกับเขาในเวลานี้นะคะ แต่ว่าส่วนตัวเขาเนี่ย เออ คนละเรื่องเลยนะคะ ยังคงมีความสุข ยังคงแฮปปี้กับชีวิต ยังคงไม่ได้เอาอะไรมากมายนะคะ ก็ เอ่อ เรียกได้ว่าใจเนี่ยไม่ตรงกันนะคะ ก็ตรงกันข้ามกันอีกแล้วนะ สำหรับความรู้สึกของสองคนที่เลือกกองไพ่ตรงนี้นะคะ เอ่อ ส่วนคำแนะนำไพ่นะคะ เราก็ให้คำแนะนำไว้นะว่าอะไรก็ตามนะคะ ขอให้โฟกัสกับปัจจุบัน แล้วก็มีความหวังกับอนาคต อย่าเพิ่งหมดหวัง ไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะ ชีวิตยังต้องสู้ต่อไป อย่าเอาเรื่องราวในอดีตมาทำให้คุณปวดหัว อยู่กับปัจจุบัน อยู่กับเวลานี้นะคะ อยู่กับช่วงเวลานี้ของคุณ ใส่ใจกับความรู้สึกของคุณในปัจจุบันค่ะ แล้วก็พยายามเคลียร์ทัศนคติของตัวเองนะคะ ไม่ให้คิดลบหรือว่ากังวลมากจนเกินไป ขอให้เชื่อนะคะ เชื่อว่าความรักเนี่ยมันจะเอาชนะความเจ็บปวดทุกอย่าง เอาชนะเรื่องราวต่างๆนะคะ แล้วก็ความรู้สึกนะคะที่ดีต่อกันเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่ปลอดภัย แล้วก็สามารถนะคะที่จะเยียวยาหัวใจของเรา ทำให้เรารู้สึกมีคุณค่าในตัวเองให้ได้ก่อนนะคะ เพราะงั้นคนกองนี้นะคะ เลือกกลับมารักตัวเองนะคะ และรู้สึกเติมเต็มคุณค่าในชีวิตของคุณเอง และคุณจะรู้สึกว่าเนี่ยไม่ว่าอะไรก็ตามมันจะไม่สามารถสั่นไหวคุณได้ตราบใดที่คุณรู้สึกว่าตัวคุณมีคุณค่านะคะ แล้วก็มีความรักอยู่ในตัวคุณเอง และยังไงก็ตามนะคะ ขอให้เชื่อใจให้ไว้ใจ ให้ปลดปล่อยตัวเองนะคะ จากอิสระ เอ่อ ในเรื่องของความกังวลใจนะคะ ปลดปล่อยออกไปนะ แล้วก็เชื่อมั่นนะคะ เชื่อมั่นในความรักที่คุณมีนะคะ ว่ามันจะเอาชนะอุปสรรคทุกอย่างได้ ขอให้นะคะใช้ความเมตตา ความกรุณา ความเอาใจใส่ ทนุถนอมความรักของคุณกับเขานะคะ ทนุถนอมกันและกัน ด้วยความรู้สึกที่เมตตากรุณาและหวังดี และอุปสรรคปัญหาตรงนี้มันจะผ่านพ้นไปได้ก็ต่อเมื่อคุณเติมเต็มตัวเองนะคะ แล้วก็อยู่กับปัจจุบัน และมีความหวังยังคงไม่ยังคงไม่หมดหวังนะคะ แต่ว่าจะต้องกลับมาโฟกัสที่การ healing ตัวเองก่อนนะ ให้กลับมามีความรู้สึกสมบูรณ์ มีความสุขกับตัวเองแล้ว เมื่อนั้นนะคะ ให้ใช้ความเมตตาในความรักให้มาก ให้ใช้ความอรุ่มอร่วย ความทนุถนอมน้ำใจอีกฝ่ายให้เยอะๆเข้าไว้ เพื่อที่จะได้รักษาความสัมพันธ์นี้ให้ไปต่อด้วยกันได้ในระยะยาวนะคะ ยังไงก็ฟันธงไปแล้วว่าใจไม่ตรงกันนะ แต่ว่าก็ให้คำ guideline ของไพ่แนะนำเอาไว้เผื่อจะสามารถที่จะเอาไปนะคะ ใช้ต่อยอดในเรื่องของการแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคตรงนี้ไปได้โดยเร็วนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ การกด Like Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์นะคะ การพูดคุยคอมเมนต์น่ารักน่ารักที่ให้กำลังใจกันมานะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่สี่นะคะ ในหัวข้อใจเราตรงกันไหมนะคะ ก็อย่างแรกเรามาเช็คความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณก่อนนะ เอ่อ สำหรับความรู้สึกของเขานะคะ ก็เรียกได้ว่าช่วงนี้นะคะ ยัง เออ มีความกังวลใจค่ะ ความเหนื่อยใจ เรื่องราวบางอย่าง เออ เขารู้สึกเหมือนกับว่าเขาถูกแทงข้างหลังหรือยังไงนะ อารมณ์แบบมันมีความเจ็บปวดอยู่ลึกๆอะค่ะ เออ แต่เขาชอบคุณนะ ไพ่มันขึ้นมาบอกเลยอะ ชัดเจนแล้วว่าไพ่สองถ้วยกับอัศวินถ้วยเนี่ย เขาพร้อมจะมอบความรักและความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะคะ เขารู้สึกว่าคุณนะเป็นเหมือนกับคู่ของเขาอะ เป็นคนที่มีแรงดึงดูดบางอย่าง มีความรู้สึกบางอย่างที่มีต่อกัน แต่เขาเองก็กังวลใจนะคะ คิดเยอะคิดมากนะ อารมณ์แบบอาจจะมีความรู้สึกนอยๆเนี่ยแหละ ที่มันทำให้เขาเจ็บปวดใจจากความรู้สึกที่มีต่อคุณตรงนี้นะคะ ส่วนความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขานะ ก็เรียกได้ว่าอารมณ์เดียวกันค่ะ คือมีแรงดึงดูดนะบางอย่างที่รู้สึกว่ามันมี passion ต่อกัน มันมีเรื่องราวที่น่าจะเป็นคู่กันแน่ๆเลยนะ สำหรับความรู้สึกของคุณเนี่ย แต่คุณเองนะคะ คุณเองก็ยังนิ่งๆใส่เขา ยังคิดว่าเป็นแค่เพื่อนกัน เออ ยังเงียบๆนะคะ ไม่ค่อยเปิดตัวเท่าไหร่ ไม่ค่อยแบบแสดงความรู้สึกอะไรให้กับเขา แล้วก็บางคนนะคะ ก็อาจจะแบบไป เอ่อ ทำตัวอิสระเสรี อินดี้ไปนะคะ ไม่ได้สนใจเขาเลยด้วยซ้ำนะ ด้วยความกระทำตรงนี้แหละ มันทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดนะคะ รู้สึกนอยนะ รู้สึกเสียอกเสียใจนะ ทำไมมาทำกับฉันอย่างนี้ ฉันก็อุตส่าห์นะคะ อุตส่าห์ที่จะมอบความรักความรู้สึกดีๆให้กับเธอ ทำไมเธอถึงปลีกตัวหนีจากฉันไป เออ เพราะว่าไพ่ของคุณนะมันบอกว่าคุณนิ่งใส่เขาอะ คุณเงียบ คุณไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้เปิดใจของคุณให้เขาได้เห็นนะคะ แล้วคุณก็เฉยๆใส่เขาอะ เหมือนกับว่าเขาไม่มีตัวตนเป็นอากาศธาตุ เหมือนกับคุณแค่ต้องการจะคุยกับเขาเล่นๆ ไม่ได้มาจริงนะคะ ไม่ได้มาชัวร์นะคะ สำหรับในเรื่องของสถานการณ์เนาะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไงนะ ก็เรียกได้ว่านะคะ บางคนอาจจะรู้สึกว่ามันเหนื่อยเนาะ มันมีการจากกันไปนะคะ หายหน้าหายตากันไป มีการแบบ เออ ห่างๆกันไปอ่ะ บางคนก็อาจจะไปกันอยู่กันคนละที่ อยู่กันคนละถิ่น หรือว่ามีการบล็อกความสัมพันธ์ในเรื่องของเฟซ เรื่องของไลน์เนาะ ไม่ ไม่คุยกันน่ะ เออ มันมีไพ่นะคะ ของแบบไพ่ The World ที่เหมือนอยากจะสื่อสารแหละ แต่ไม่ ไม่พูด มีความรู้สึกหนักอกหนักใจกันทั้งคู่นะคะ แล้วก็บางทีอาจจะเป็นตัวคุณที่แบบ มีการแบบไปคุยกับคนอื่น มีการทำตัวหลั่นล้า ทำตัวแบบเป็นคนที่แบบเหมือนยังไม่ได้พร้อมจะมีใคร หรือว่ายังดูๆมองๆหาๆคนอื่นไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ตรงเนี้ย มันไม่ได้เปิดใจให้กัน แล้วมันก็ไปต่อได้ยากนะคะ ก็เหนื่อยเนาะ เพราะว่าขึ้นไพ่สิบไม้นะคะ สิบไม้ค่อนข้างจะหนัก เป็นความสัมพันธ์ที่เรียกได้ว่าอาจจะแบกกันไปแบบมีคนที่อดทนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แต่ก็ทนอยู่ฝ่ายเดียวนะคะ เอ่อ แล้วเราก็มีคำแนะนำไพ่นะคะ สำหรับตอนท้ายนะ เพราะว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ย ถามว่าคุณใจตรงกันไหม มัน มันตอบยากนะ เออ ไพ่เขาก็แนะนำไปแหละว่า เนี่ยให้มีความอดทนในเรื่องของความรักนะคะ ให้มีการรอคอยนะ โอกาสมันจะเข้ามา แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้มาในเวลาที่เราต้องการ หรือว่าการที่เราแบบไปโฟกัสว่าแบบ เอ้ย เมื่อไหร่จะมา เมื่อไหร่จะมาเนี่ย มันยิ่งจะหายไปนะคะ เพราะงั้นช่วงเวลาเนี้ยค่ะ มันอาจจะเป็นเลเวลของการแบบห่างกันเนาะ สำหรับคุณกับเขาเนี่ย ก็กลับมาโฟกัสที่ตัวเองก่อนนะคะ กลับมาโฟกัสที่ความสุขในการใช้ชีวิตในปัจจุบัน ในทุกๆวันให้มีความสุข ให้มีความรู้สึกเต็มที่กับชีวิตนะคะ แล้วโอกาสมันจะค่อยเข้ามาทีหลังนะคะ ใครบางคนอาจจะต้องเรียนรู้ก่อนนะ ที่จะ เอ่อ กลับมาโฟกัสกับตัวเองนะคะ ว่าคุณมีอะไรอยู่ในใจหรือเปล่า ว่าคุณชอบเขาไหม หรือว่าคุณสนใจเขาหรือเปล่า หรือว่าเขา เอ่อ เขาเข้ามาอีกรอบนึงเนี่ย คุณจะเอายังไงนะคะ ก็ต้องค่อยๆมาเคลียร์ตัวเองตรงนี้ก่อนนะ เพราะว่ามันมีนะคะ มีเรื่องราวที่มันจะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งเนาะ เพราะไพ่มันขึ้นว่าแบบ ขอให้อดทนนะคะ โอกาสมันจะเข้ามา แต่ว่าคุณอย่าไปโฟกัสกับมันมากอะ เหมือนให้ใช้ชีวิตให้มีความสุขให้เต็มที่ ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ เพื่อรอสักวันหนึ่งที่จะกลับมาเคลียร์กันนะคะ ตรงนี้ แต่ว่าความสุขระหว่างทางของคุณเนี่ย เออ บางครั้งอะค่ะ เหมือนมันมีอะไรบางอย่างที่จะต้องเคลียร์หน่อยเนาะ สำหรับพลังงานหน้าไพ่ ที่จะต้องดูว่าความรู้สึกจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นความรู้สึกแบบไหน ยังอยากจะมีกันต่อไปอยู่ไหม หรือว่า อยากที่จะจบกันจริงๆ เพราะว่ายังไงก็ตามอะค่ะ มันมี มันมีปลายทางที่จะมาถึงแน่ๆ แต่ระหว่างทางที่จะไปถึงตรงนั้นน่ะ คุณอาจจะต้องใช้ความอดทน อาจจะต้องพยายามนะคะ ที่จะมีความสุขกับชีวิตให้มากกว่านี้ ก่อนที่จะไปถึงความสำเร็จในอนาคตข้างหน้านะคะ แล้วก็ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คนที่เลือกกองนี้อะค่ะ ถ้าถามว่าใจตรงกันไหมนะ เรารู้สึกว่า เออ ความจริงจังละกันเนาะ ของเขาที่มีกับคุณน่ะ มันไม่เหมือนกัน แต่ว่ามันมีแรงดึงดูดบางอย่างที่รู้สึกว่ากันและกันเนี่ย คือ คือเป็นคู่ที่จะต้องมาเจอกันมาอยู่ด้วยกัน เพียงแต่ความรู้สึกมัน มันคนละแบบอะ เขามีความแบบจริงจัง จริงใจ ชัดเจน แต่ตัวของคุณนะคะ ยังแฮปปี้หลั่นล้า ยังคง ยังคงวางใจว่า เออ เดี๋ยวก็ได้กลับมาเป็นคู่กัน เพราะงั้นก็ใช้ชีวิตไปแบบเฉยๆ ไม่ต้องแคร์ ไม่ต้องสนใจ ไม่ต้องคุยก็ได้อะไรแบบเนี้ย มันก็เลยเหมือนกับว่าถ้าถามว่าใจตรงกันไหม เออ ก็ถือ ก็ถือว่าแบบมองในเรื่องของการเป็นคู่อะเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้คิดในทัศนคติแบบเดียวกันเลยนะคะ เพราะงั้นนะ เออ มันอาจจะขึ้นสลับกันก็ได้นะ เพราะว่าถ้าหากคุณลันล้าขนาดนั้นก็ไม่แน่ใจว่าคุณจะมาดูไพ่กองนี้อยู่หรือเปล่า แต่ยังไงก็ตามนะคะ พูดเอาไว้เผื่อนิดนึงเนาะ ว่าอยากจะให้ลองแบบเปิดใจแล้วก็จริงจังกับความรู้สึกให้มากกว่านี้นะคะ ถ้าใครที่ยังคงคิดว่าเป็นแค่เพื่อนแล้วชัดเจนว่าเป็นแค่เพื่อนจริงๆก็ คงต้องสื่อสารกับเขาให้ชัดเจนกว่านี้อะค่ะ แต่ในกรณีที่สลับอะก็คือคุณจะต้องอดทนในเรื่องของความรู้สึกของคุณก่อนนะคะ แล้วก็โฟกัสกับความสุขในตัวคุณเองในปัจจุบัน ก่อนที่มันจะไปถึงปลายทางที่ว่าจะได้คอมมิตกันไหม หรือว่าอะไรยังไงนะคะ ก็ขอให้เปิดใจแล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขไปเรื่อยๆก่อนนะคะ แล้วยังไงก็ตามมันเป็นการดูดวงโดยรวมก็หวังว่าจะไม่อินมากจนเกินไปนะ หวังว่าจะได้รับคำ guideline ดีๆที่จะเอาไปปรับใช้ต่อในอนาคตได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ กด Like Subscribe กดกระดิ่ง คอมเมนต์น่ารักน่ารักที่ให้กำลังใจกันมานะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ